หลายๆคนอาจจะมีความกังวลนะครับ เวลาไปดูรถมือสอง เอ๊ะ เราจะเจอรถที่ดีหรือเปล่า รถเกิดอุบัติเหตุอะไรใดๆขึ้นมาหรือเปล่า วันนี้นะครับจ้าจ้าก็จะแจกเทคนิคดีๆเนาะ เป็นความรู้ติดตัว เวลาเราไปดูรถมือสองนะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก็คือเป็นพ่อค้าขายรถอะไรนะครับ พอดีได้ Frontier เข้ามาคันหนึ่งนะครับ เป็นเอ่อเป็นรถปี ศูนย์สี่ แล้วก็เป็นเครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ฝาบอลนะ ก็เลยเอามาทำรีวิว ก็เลยเอออยากจะแบ่งปันเทคนิคพวกเนี้ยเพื่อช่วยในการตัดสินใจเนาะ เวลาไปซื้อรถจะได้ง่ายขึ้นครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะฟัง story จากเจ้าของเก่าก่อน อย่างเช่นคันนี้นะครับ ยกตัวอย่าง เจ้าของเก่าบอกว่าเป็นรถวิ่งเครื่องมือแพทย์นะครับ ทีเนี้ยจะมองต่อและมองสภาพรถต่อแล้วว่าเออ รถคันเนี้ยถ้าเป็นรถที่เคยวิ่งเครื่องมือแพทย์เนี่ยไม่เคยบรรทุกหนัก อ่า เราก็จะดูพวกการใช้งานทั่วไปอย่างเช่นกระบะ เราก็จะดูว่า เอ้ย ลอนกระบะ แม็กไลเนอร์ ดูซิว่าการใช้งานเนี่ยมันมีการขูดไปขูดมาเยอะไหม มันสอดคล้องกับ story ที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ เวลาเราซื้อรถแถวๆกรุงเทพเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ รถจะแห้งไม่ค่อยผุ ไม่ค่อยเป็นสนิม เปรียบเทียบกับรถที่อยู่ใกล้ๆทะเล หรือรถที่อยู่ใกล้ๆบริเวณโซนน้ำเค็มหรือที่มีเกลือนะครับ จะมีอัตราการเกิดสนิมง่ายมากกว่ารถที่อยู่ในเมืองนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ ที่สามารถใช้ได้นะครับ เคล็ดลับต่อไปก็จะเป็นเรื่องเครื่องยนต์แหละ
เครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด ตัวเนี้ยจะจ้าดูราคาใน Facebook นะ เดี๋ยวกล้องถ่ายเครื่องนะครับผมจะจ้าดูราคาใน Facebook เนี่ย เครื่องตัวเนี้ย สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะ เฉพาะเครื่องนะครับผม และอันนี้ อ๋อ โทษทีลืมเปิดฝากระโปรง สักครู่ครับ และเครื่องตัวเนี้ยสภาพสวยมากนะครับผม ดูนะ เสียงเครื่องเพราะมากนะ เสียงเครื่องเพราะมาก เอ่อ ปกติแล้วจะจ้าเห็นช่างนะครับ หรือคนดูรถมือสองนะ เขาจะดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องกันนะแปลว่าอะไรครับ ถ้าสมมุติว่าเราดึงออกมาแล้วมันไม่มีควันเนี่ย แปลว่าเครื่องตัวเนี้ยดูแลรักษาสุขภาพดีนะครับผม ข้างในเขาดีนะครับ ถึงรถจะมีอายุ ยี่สิบ ปีโดยประมาณ แต่ข้างในเขายังสมบูรณ์ดีอยู่ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วไพเราะนะครับผม เป็นปั๊มสายดูแลง่ายเนาะ เครื่องตัวนี้นะครับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ทนมากนะครับ แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้นะ เขาไม่ค่อยทาครีมกันแดดนะครับผม หลังคา จะมีสีซีดนะ หลังคาจะมีสีซีดนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ เป็นรอย แล้วก็ฝากระโปรงด้วยนะครับ ไม่ค่อยทาครีมกันแดดอาจจะแตกตากแดดเยอะไปนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับ เดี๋ยวดับเครื่องสักนิดนึงนะ อ่า ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ กระจกแตกนะ กระจกแตกนี่นะครับ เป็นรอยตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวดับเครื่องนิดนึง จะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับ แล้วก็สำหรับชาว YouTube เนาะที่มาจากสำหรับคนดูนะครับ ที่มาจากต่างจังหวัดเนาะจ้าจ้าอยู่กรุงเทพนะครับ ซอยรามคำแหง สามสิบเก้า นะ กรุงเทพนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สาม ห้า เก้า เก้า แปด สอง หก นะครับผม แล้วเดี๋ยวจ้าขึ้นไลน์ไว้ให้นะ เดี๋ยวจ้าจ้าจะไป test รถนะครับผมไป test รถวิ่งทางไกลซิ เพราะว่าจ้าจ้าเนี่ยโดนชาวเน็ตถามมาเยอะนะว่ารถวิ่งทางไกลได้ไหม เดี๋ยวจ้าจะไป test ลองขับให้ดูนะครับผม บ๊ายบาย